สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสมองสุบอนนะจ๊ะ นะจ๊ะเด้อมื้อนี้แพรวาสิพาพี่น้องมาขูดตีนเห็ดจ้ะ มาขูดตีนเห็ดใบแกงเกดเห็ดอันเห็ดโคนน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดโคนน้อยจ้ะ อืม ก็ขอบคุณน้ำใจนะพี่น้องเนาะที่ขอบคุณน้ำใจ อันเพื่อนบ้านที่แสนดีนะจ๊ะเนาะของแพรวานะจ๊ะเนาะอัน เพิ่นอยู่บ้านแม่สมวกจ้ะ โทรมาหาอัน โทรมาหาอันข่อยนี่ว่า ยายซั่นว่ามาเอาเห็ดไปอันแกงเด้อพะนะ เห็ดโคนน้อยมันออกน้ำอันในน้ำปลาอันนั้นพี่น้องน้ำปลายางพาราจ้ะพี่น้องจ๋า เพิ่นให้มามื้อนี้หลอก หลอกอ้วนๆเลยพี่น้องจ้า เพิ่นให้มาเพิ่นโทรให้ไปเอิ้นคันซื้อได้หลายบาทอยู่เด้นี่ เพิ่นโทรให้ไปเอา อัน ก็ได้ไปเอา กลับมาได้ไปเอาอัน เพิ่นก็ให้มาเพิ่นเก็บใหม่ๆเด้พี่น้องเพิ่นเก็บในป่ายางเพิ่น เพิ่นปลูกยางหลายพี่น้องจ๋า ข้าบ้านแพรวาก็ซื้อเห็ดปวกเขาล้อเด้นี่ ประเทศลาวเนาะจ้ะเนาะประเทศลาวเพิ่นเอิ้นเห็ดปวกเขาล้อนะ เห็ดปวกอันในป่ายางอันนี้ เห็ดโคนเห็ดปวกภาษาลาวเห็ดปวกเด้อพี่น้องเด้อภาษาไทยเห็ดโคลนเห็ดโคลนเนาะ มาขอดอันมาขูดตีนไว้จ้ะพี่น้องจ๋าสิล้าง ตรอกปุกปี น้องจ๋า ตรอกน้อยๆตรงนี้นะ เป็นแฝดชิดกันอยู่ อันเพิ่นว่ามาเอาเห็ดไปป่นนะยายอัน ปาติโทบ่เห็ดป่นก็ได้ มื้อเช้าเพิ่นเก็บได้ผู้ใดกะละมังหนึ่งเพิ่นว่าสิล่ะแพรวาบ่เห็นบ่ได้ไปนะพี่น้องบ่ได้ไปบ้านเพิ่นคันไปก็สิบอกยันฟ้าวแบ่งเด้อสิไปถ่ายให้เบิ่งน่ะพี่น้องจ้ะสะออนหลาย ข้อยสะออนสะออนตัวคันนั้นนี่อัน มันมีอยู่บ่มันมีอยู่ยายเพิ่นว่าสิล่ะ อันถ้าก็เลยว่าแต่สิมาเก็บจักโมงมาแต่ตีสี่ตีห้าพู้นล่ะโอ้น้ำเสือเก็บซะที่แรกว่าสิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหั้นนะ มันอยู่ในป่ายางเพิ่นบ่ทางนี้เขาเจ้าบ่ได้เอาของกันเด้พี่น้อง บ่ได้ไปแบบว่าไปลักของกันเด้ บ่คืออัน อันนี้เนาะบ้านแพรวามันบ่มีจั่งซี้บ้านแพรวามันมีตั้งแต่อยู่ ในป่าเนาะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เพิ่นมีในเพิ่นออกในป่ายางจ้ะพี่น้องจ๋า ป่ายางพาราเด้อพี่น้องเด้อต้นยางพาราจ้ะ แต่อยากไปหาเนาะ คือสิออกวะ อยู่ตรงอันบ้านพ่อใหญ่อันนั้นนะ ที่แพรวาถ่ายป่ายางให้เบิ่งมื้อนั้นน่ะ คลิปนี้ก็มีหยังหลายดอกขูดอันขาเห็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ขูดตีนเห็ดขูดขาเห็ดให้พี่น้องเบิ่งจ้ะมื้อนี้อ้วนๆดอก อ้วนๆตะปุตะปิอยู่ สรุปแล้วไปอันนั้นเด้อพี่น้องไปอัน ตลาดแปดไปตลาดแปดก็ได้ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งอยู่จ้ะเพราะว่า ร้านค้าบ่หลายจ้ะพี่น้องฝนตกเขาเจ้าบ่ค่อยลงมื้อนี้ ร้านค้าเป็นหยังร้านค้าจั่งใดอันฝนมันตกเนาะพี่น้องมื้อเช้าที่แพรวาถ่ายให้เบิ่งหั้นล่ะ ฝนมันตกแต่มื้อคืนมื้อกลางคืนแล้วจ้ะ ตั้งแต่คืนวันอาทิตย์แล้วจ้ะคืนวันที่ยี่สิบเจ็ด บัดนี้ก็เลย บัดนี้อัน ก็เลยไปตื่นเช้ามาแดดออกแพรวาก็ไป พอจะไปนำทางเท่านั้นล่ะถ่ายให้เบิ่งถ่ายให้เห็นแล้วล่ะอัน มื้อดึกคือไปบัดทีนี้ร้านค้าเขาก็บ่กล้าพี่น้องจ๋ามีแต่รอบๆนอกในกลางบ่มีจ้ะเพราะในในกลางมันลมปานนั้นยังถ้าเบิ่งในคลิปเลยพี่น้องจ๋า มันอัน มันลมจากขี้ดินโอ้ยเบิ่งขากางเกงแพรวานี่เปื้อนเบิดเฮ็ดจั่งใดได้เนาะ ไปซื้ออันนั้นให้เจ๊ผลจ้ะซื้อ กางเกงนอกกางเกงในเด้อพี่น้องเด้อซื้อกางเกงในซื้อเสื้อปากกระแดงให้เพิ่น แล้วก็ซื้อให้เจ้าของนำ ซื้อเสื้อปากกระแดงให้เจ๊ฝนสองโตวกางเกงในสามโตว ซื้อให้เจ๊ฝน เจ๊ฝนเลา เสื้อผ้าเลาหลายเด้พี่น้องเอ้ยซื้อให้นะ เงินก็ซื้อให้นะพี่น้องเนาะ แพรวานี่โรคจิตเลยพี่น้องเอ้ย โรคจิตหยังแพรวามักซื้อเสื้อผ้าจ้ะพี่น้องจ๋าจนณตอนนี้ล้นออกมานอกจ้ะ นะคะเนาะ เอฟ ซี ที่ติดตามแพรวาติดตามไว้เด้อจ้ะเด้อ บางเทื่อแพรวาก็อยากให้เสื้อผ้าคนที่บ่มีจริงๆจ้ะ อยากให้แพรวาบ่ให้เสื้อผ้าเก่าเด้อพี่น้องจ๋าแพรวาให้เสื้อผ้าใหม่จ้ะ อยากให้คนที่บ่มีจริงๆพี่น้องจ๋าที่บ่มีจริงๆจ้ะ เดี๋ยวให้อันนี้ก่อนแพรวาเป็นคนหวงเสื้อผ้าเด้อพี่น้องเด้อ หวงเสื้อผ้าแรงๆจ้ะ ขนาดแพรวาซื้อว่ามาซื้อมาใส่บ่ได้ยังยังยังเอาใส่ตู้เท่าเดี๋ยวนี้จ้ะ เอาตู้เอาใส่ตู้เท่าเดี๋ยวนี้เลยใส่ไว้เพราะหยัง ใส่ไว้เพราะว่าหวงเป็นคนเป็นคนหวงของพี่น้องจ๋า เสื้อผ้านี่หวง ซื้อมานี่ถ้าใส่บ่ได้ขอให้ใส่ตู้ไว้ก่อนจักอาทิตย์สองอาทิตย์ทั้งก็จักเดือนหนึ่งก็เอาไปให้เขาทีนี้ เอาไปแจกคนจ้ะพี่น้องจ๋าแจกไผบ่ที่เอาไปให้ไผที่เอาไปให้ก็ให้บ้านแม่หมอนน่ะจ้ะ ให้คนที่ว่าเฮาอยู่ใกล้ๆที่ให้ใส่ให้เฮาเห็นน่ะพี่น้องจ๋าแพรวาให้เบิด มาคบกับแพรวาดีๆเด้อจ้ะบ่ได้รวยจ้ะพี่น้องจ๋าบ่บ่เป็นคนบ่ได้รวย แต่ว่าเป็นคนที่แบบว่า แพรวานี่เป็นคนแต่น้อยๆจ้ะเนาะหาเงินใช้เองจ้ะหาเงินใช้เอง แล้วก็กว่าสิเว้าง่ายซะแต่ถ้าผู้ใดได้ฟังประวัติแพรวาก็สิรู้มาจ้ะสิรู้ว่าแพรวาเป็นคนจั่งใดเนาะจ้ะเนาะแพรวาเป็นคนเป็นคนยากจนจ้ะ ยากจนเนี่ยพอมาอยู่เมืองไทยมีเงินพอมีเงินมีทองซื้อเนาะจ้ะเนาะก็เลยได้ซื้อเสื้อผ้าจ้ะ แต่ว่าเป็นคนหวงของเด้พี่น้องถ้าว่าให้ไปแล้วไปเช็ด แพรวาให้ไปแล้วไปเช็ดเอาไปเช็ดผ้าเช็ดพร้อมเช็ดโต๊ะเช็ดเตียง เว้าง่ายซะบ่อยากให้บ่อยากให้เลยเอาไปเสี่ยงถิ้มไปจุดถิ้มก็ช่างแต่ว่า อย่าไปเช็ดโต๊ะเอาไปเช็ดเตียงเถอะเว้ย เพราะหยังมันโอ๊ยมันมันเป็นหวิวๆอะพี่น้องจ๋าแบบ ถ้าเสื้อผ้าแพรวาใส่แล้วเทื่อหนึ่งสิไปให้เขาแล้วไปเห็นเขาเช็ดโต๊ะจั่งซี้ แพรวาก็สิบ่ให้เสื้อผ้าที่ใส่แล้วเพราะหยังบัดติ เพราะว่าอันนี้ความด้วยความเชื่อส่วนบุคคลเนาะจ้ะเนาะว่าเสื้อผ้าที่เราใส่แล้วนั่นน่ะ ธาตุของเราทั้งสามสิบสองนั่นน่ะมันเคยใส่ว่าเราเคยได้สัมผัสเว้าง่ายซะ ก็มันถ้าไปเห็นเขาเฮ็ดจั่งซั้นมันก็หวิวๆนั่นน่ะพี่น้องจ๋า เป็นหวิวๆแบบว่าโอ๊ยแบบ แพรวาก็เลยเป็นแพรวาเคยให้เขาจ้ะให้เทื่อหนึ่งจ้ะไปเห็นเขาเช็ดโต๊ะส่ำนั้นล่ะ แพรวาเอากลับมาบ้านเดะที่เขาเช็ดพี่น้องจ๋าเอามาไว้จ้ะมาซัก มาซักไว้ เอามาซักบ่ใช้ก็ช่างแพรวาก็สิเอามาไว้แพรวาเป็นคนแบบนี้จ้ะ แต่ว่าให้ไปแล้วบ่แม่นว่าสิให้เสื้อผ้าเก่าเดะพี่น้องจ๋าแพรวาให้เสื้อผ้าใหม่จ้ะ อันมักบ่มัก จนได้ขายเสื้อผ้าจ้ะพี่น้องกระโปรงกระเป๋าแพรวาก็ยังมีอยู่เดะพี่น้องจ๋ายังมีขายอยู่จ้ะ สนใจอันแพรวาสิโละอยากได้ราคาเท่าใดก็ถ้าสอบถามมาจ้ะกระเป๋าน่ะ อัน Facebook ก็สาวลาวเอ้ย Facebook ก็แพรวานามมะเริงเด้อพี่น้องเด้อแพรวาเว้นวรรคนามมะเริงจ้ะ ที่มีรูปหน้าแพรวานั่นเฮ็ดเทอเร่อบังอยู่ในหน้านั่นล่ะ ในหน้าโปรไฟล์นั่นล่ะแม่นเลย แอดเข้ามาเลยจ้ะ อยากแบ่งปันจ้ะพี่น้องแต่ว่า ตอนนี้คนมันไปคนผู้พาไปส่งน่ะมันก็อันนี้ แพรวาบ่เคยว่าสิให้เสื้อเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าให้ก็ได้ แต่ตอนนี้ยังหวงอยู่ ติดตามแพรวาไปอีกจ้ะติดตามไป เสื้อผ้าที่ว่าแพรวาสิเอามาให้มามาให้มาให้อันนี้น่ะ มาให้ บ่แม่นว่าอันนี้ ขอเอาคนที่ยากจนอีหลีจ้ะพี่น้องที่บ่มีเนาะจ้ะเนาะ เอฟ ซี ของแพรวาน่ะจ้ะ แอดเฟซแพรวามาเลยจ้ะ เบอร์โทรแพรวาก็ศูนย์ ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หกสี่เอ้ย ศูนย์ เดี๋ยวสิแจ้งไปทีหลังก็ได้พี่น้องจ๋าเบอร์โทรน่ะเพราะแพรวามีหลายเครื่องหลาย เอาคนที่แบบว่าจนอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋าแพรวาจั่งสิให้เด้อแต่ตอนนี้ยังบ่ทันได้ให้ดอกจ้ะบ่ทันให้ผู้ใดดอกเพราะว่าแพรวากำลังเอฟเสื้อผ้ามาใหม่บ่ทันได้ใส่อยู่เสื้อผ้าแต่ละตัวถ้าสมมุติว่าแพรวาสิให้เนี่ยก็แพรวาบ่ได้ใส่เด้อพี่น้องเด้อคือแบบว่าซื้อมาแล้วก็มาใส่ถ่ายคลิปแค่นั้นเทื่อเดียวบ่เคยได้อันนี้ก็ซักไว้แค่นี้จบยัดใส่ตู้ไว้บางเทื่ออยู่ในตู้เหลืองก็มีจ้ะพี่น้องเหลืองเต็มเลยเพราะหยังเพราะแพรวาหวงของเลยพี่น้องเด้อก็สิให้คนนี่ตัดสินใจแล้วตัดสินใจอีกเพราะว่าย้านเขาบ่ฮักเสื้อผ้าแพรวาคือแพรวาฮักเสื้อผ้าเนาะแพรวาเป็นคนฮักเสื้อผ้าเด้อพี่น้องเด้อถึงสิใส่เก่าส่ำใดข้อยก็ใส่เบิ่งชุดนอนแพรวานี่ขาดเบิดจ้ะพี่น้องจ๋าแพรวามักแพรวาฮักบ่ถิ่มจ้ะพี่น้องจ๋าเสื้อผ้าแพรวาบ่มีการถิ่มจ้ะแพรวาใส่แล้วสิแพรวาก็สิขนกลับบ้านจังซี้ถ้าแพรวาไปแต่ละแต่ละปีเนาะขนกลับบ้านพี่น้องเอ้ยเสื้อแพรวาว่าเก่าเด้พี่น้องจ๋าแต่กลับไปบ้านแพรวาเนี่ยเขาไปใส่น่ะจ้ะใส่ให้เห็นมีแต่ใหม่ๆจ้ะพี่น้องเพราะว่าแพรวาสิใส่เทื่อสองเทื่อจังซี้นะบางเทื่อก็ซื้อมาถ่ายคลิปจ้ะพี่น้องใส่ถ่ายคลิปจังซี้นะที่ว่าแพรวาใส่เสื้อสีนั้นสีนี้นั่นน่ะคือซื้อมาใส่ถ่ายคลิปแล้วก็ใส่ตู้ไว้แพรวามักใส่เสื้อยืดจ้ะมักใส่เสื้อยืดมักใส่เสื้อยืดถ่ายคลิปจ้ะบ่มักแบบว่าเสื้ออันนี้เดี๋ยว เอฟ ซี ถามมาว่าแพรวาเอ้ยเจ้าเฮ็ดคลิปเจ้าได้ไลฟ์สดอันหาเวลาบ่แพรวาบ่ได้ไลฟ์สดหาเวลาเด้อพี่น้องเด้อแพรวาเคยเคยมาไลฟ์สดขอบคุณอยู่แพรวาเคยได้ได้ไลฟ์สดอยู่สามเทื่อสี่เทื่อสามเทื่อสี่เทื่อประมาณสี่เทื่อจ้ะเทื่อแรกไลฟ์สดอันนั่งเว้ากับเพื่อนเทื่อที่สองก็ไลฟ์สดนั่งเว้ากับพี่กับน้องเทื่อที่สามนั่งเว้านั่งไลฟ์สดกินเมี่ยงปลาข่อใหญ่กับน้องตูนเทื่อที่สี่ก็ไลฟ์สดขอบคุณ เอฟ ซี ช่องผ่านโฆษณาเข้าจ้ะแล้วก็เทื่อที่ห้าก็ยังยังอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะมันทันมีเทื่อที่ห้าอยู่เออเทื่อที่ห้าก็ไลฟ์สดน้องกวางกับอันช่องน้องกวางน้องกวางดูอีสานจ้ะมามาหาจ้ะแล้วก็กับอันช่องอันยายหนิงพาซิมน่ะกับกบเมืองศรีอะจ้ะนั่นละเทื่อที่ห้าของแพรวาที่ไลฟ์สดจ้ะแต่ให้แพรเฮ็ดเองแพรวาเฮ็ดเองบ่คือสิย้านเฮ็ดบ่เป็นอยู่ดอกพี่น้องจ๋าเพราะบ่เคยไลฟ์สดบ่เคยไลฟ์สดเองน่ะนะมีแต่น้องตูนบอกเวลาเฮ็ดไลฟ์สดจ้ะบ่แม่นน้อยเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะเสร็จแล้วพี่น้องจ๋านี่แพรวาขูดตีนเห็ดแล้วล่ะจ้ะขูดขาเห็ดแล้วจ้ะประมาณจะครึ่งโลเองเนาะพี่น้องเนาะตะกร้าหนึ่งนี่แหละแต่ดอกตะปุตะปินะคะดอกน้อยๆหั้นแต่โผล่ดินพี่น้องเอ้ยขาวๆน้อยๆแม่นบ่ได้นี่แต่น้อยๆ ก็ขอบคุณนะจ๊ะเนาะขอบคุณอันเพื่อนบ้านเนี่ยขอบคุณน้ำใจ คนไทยที่แพรวามาอยู่ตรงนี้นะจ๊ะเนาะคนอันโคราชอำเภอพิมายเนี่ยตำบลนิคมนะจ๊ะเนาะ ที่แพรวามาย้ายมาอยู่ตรงนี้นะจ๊ะเนาะ ก็มีแต่คน จิตใจดีจ้ะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ให้ครอบครัวแพรวามาตลอดแล้วก็แพรวาก็ มี อิหยังหือมีอันอยู่ด้วยกันนะพี่น้องจ้ะ อยู่ด้วยกันด้วย ความฮักแพงเนาะจ้ะเนาะที่แพรวามาอยู่ตรงนี้นะจ้ะเนาะ อันแพรวาย้ายมาใหม่ๆก็มีแต่แต่มามาพ้อแต่หม้องนี้มีแต่คนดีๆนับตั้งแต่ลูกบ้านจนฮอดผู้ใหญ่บ้านจ้ะพี่น้องจ๋า ตอนอันนี้แพรวาสิบ่ทันได้บอกเนาะจ้ะเนาะแพรวาสิบอกให้ฟังตอนพ่อใหญ่ออกจากโรงพยาบาลมาจ้ะเนาะ มีตาพงเอาข้าวมาให้กระสอบหนึ่งข้าวสารที่ข้าวสารข้าวหอมมะลิใหม่เลยจ้ะแล้วก็ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่คมเนาะจ้ะเนาะผู้ใหญ่คมก็เอาข้าวมาให้กระสอบหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋าข้าวสีมะแดวข้าวหอมมะลิจ้ะเอามาให้ แล้วก็บ้าน บ้าน ประยุบ้านประยุก็เอาข้าวหอมมะลิสีมาให้กระสอบหนึ่งจ้ะ ประมาณจักยี่สิบกิโลนี่ล่ะจ้ะกระกระสอบอันข้าวเปลือกจ้ะพี่น้องเพิ่นสีมาให้น่ะก็ได้ครึ่งกระสอบมาจ้ะเนาะ แล้วก็ลูกพ่อใหญ่ลูกพ่อใหญ่ก็เอามาให้ ก่อน เออลูกพ่อใหญ่เอามาให้ออกตอนออกโรงพยาบาลกระสอบหนึ่งยังบ่ทันได้กินจ้ะพี่น้องจ๋ากินของตาพงเบิดแล้วตอนนี้กำลังหุงของพ่อใหญ่บ้านจ้ะของพ่อใหญ่จ้ะ ผู้ใหญ่คมจ้ะ แล้วก็ นี่ล่ะเจ้าของเห็ดเนี่ยที่เพิ่นโทรให้ไปเอาเนี่ยก็คือ เพิ่นก็ให้ข้าวเหนียวมาพี่น้องกระสอบหนึ่งมาออกโรงพยาบาลมานี่ล่ะจ้ะ เพิ่นมาเยี่ยมเพิ่นมานี่เพิ่นก็เอาข้าวมาให้เอา อันเพิ่นให้อันนี้มาจ้ะพี่น้องจ๋าแพรวาจะพาไปเบิ่งเด้อจ้ะเด้อแป๊บหนึ่งจ้ะ เพิ่นให้เห็ดกับถั่วจ้ะพี่น้องถั่วนี่มัดได้กิโลนึงเด้พี่น้องเพิ่นปลูกถั่วปลูกแตงขายจ้ะพี่น้องอัน ผู้ใดให้บ่เตี้ยเนี่ยคืออัน ยายแมววาดไหมสมวกเด้อพี่น้องเด้ออันแม่น้องแม่น้องลีโอจ้ะ ตะเขียนน่ะจ้ะ บักถั่วเพิ่นเนี่ยเก็บบักถั่วจ้ะพี่น้องเพิ่นเก็บเพิ่นมาเห็นแพรวามักกินบักถั่ว บักถั่วดินเด้อพี่น้องเนาะหรือว่า ถั่วลิสงอะจ้ะเนาะเพิ่นเก็บแล้วใหม่ๆเพิ่นก็ให้ลูกสาวเพิ่นเอามาให้ให้ยายแมวเอามาให้จ้ะ คลิปนี้ก็ขอบอันพระคุณน้ำใจคนไทยเลยพี่น้องเด้อที่บ่ทิ้งกันนะจ๊ะเนาะ ที่ดีต่อครอบครัวแพรวามาตลอดนะจ๊ะเนาะ ดีเบิดเลยจ้ะดีลีข้ามไปจ้ะข้ามอำเภอไปเลยจ้ะ เพิ่นดีนำหลายบ่แม่นว่าเห็นเพิ่นให้กินว่าเพิ่นนี่บ่แม่นเด้พี่น้องจ๋าเพิ่นดีตลอดมาจ้ะคือแพรวามาอยู่ในปีที่เจ็ดเลยพี่น้องจ๋าปีที่เจ็ดแล้วเพิ่นก็ดีเสมอต้นเสมอปลายจ้ะพี่น้องจ๋ามีหยังก็โทรยายมาเอาเห็ดไปแกงยายมาเอาบักแตงไปตำยายมาเอาถั่วไปตำจังซี่ล่ะพี่น้องยายจะมีข้าวหุงข้าวมาบ่ข้าวเหนียว มาเอาเด้อจังซี่น่ะพี่น้อง เขาคือกันเขาจะบ่อย่างหนึ่งจะก็มาเอาเลยยายแพรวานี่เป็นด้วยความที่ว่าเกรงใจนะพี่น้องเกรงใจแพรวาก็บ่อยากได้ของเพิ่นซื่อๆคือเพิ่นโทรไปเอาน่ะก็เออก็ให้เพิ่นสีให้เลยจังซี่น่ะเทื่อละกระสอบจังซี่ เทื่อละกระสอบข้าวเปลือกจ้ะแต่ว่าเพิ่นตีเป็นราคาข้าวเปลือกเนาะจ้ะเนาะจ้ะพี่น้องนี่คลิปนี้มันก็สิยาวเนาะพี่น้องเนาะ ฝากขอจบไปเพียงส่ำนี้จ้ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปแมงสาดาวพากินนะพี่น้องเนาะน้อง ก็ขอให้พบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเด้อพี่น้องเด้อที่มาเบิ่งคลิปแพรวาอย่าเจ็บอย่าไข้มีเงินใช้ได้หลายจ้ะพี่น้องจ๋าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า